บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันที่งานนะครับผม งานไข้เลือดออก พรุ่งนี้ปักหมุดหยุดไข้เลือดออกกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เจอกันนะครับทุกคนครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝันดีนะครับทุกคนครับ เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ใครว่าง ใครไม่ว่างก็ต้องไปนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่งานที่สามย่านมิตรทาวน์นะจ๊ะ เวลาเท่าไหร่นะ บ่ายโมงหรือว่าบ่าย 2 นะ จำไม่ได้แล้ว บ่ายอะไรนะ ทำงานค่ะ ช่วงเวลานั้นแบบลองแบบแอบๆ หัวหน้าออกมา 14 นาฬิกาใช่ไหม บ่าย 2 ครับ บ่าย 2 เจอกันนะครับ บ่าย 2 เจอกัน เจอกันพรุ่งนี้ นานๆ เราจะมีอีเวนท์ทีนึง อยากให้มาเจอกันเยอะๆ นะครับ ใครมีโอกาสก็มาได้ ใครไม่มีโอกาสก็มาได้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ ฝันดีครับ ฝันดี ฝันดีครับ ฝันดีครับ ฝันดีทุกคน ฝันดี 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ บ๊ายบายครับ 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 บ๊ายบาย ปิง ปิงไปเอา โอ้ย ปิงไปเอาพรุ่งนี้ ปิงไปเอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ปิงไปเอาที่งานพรุ่งนี้ บ๊ายบาย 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 ฝันดีผีกัดตูดครับ บ๊ายบายครับ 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 ทุกคนครับ บ๊ายบายครับ เอาไม่ออกกันเหรอเนี่ย บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ย บ๊ายบายครับทุกคนครับ ไม่ออกเหรอ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เออ ไม่ออกจริงด้วยวะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน โอ๊ย โอ๊ย ยังจะมาโดนอีก บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้เจอกันที่งาน